แป๊บหนึ่งนะแล้วทีนี้จากการที่ อาจารย์อยู่ที่นนทบุรี อาจารย์อยู่ที่นนทบุรี ได้ออกประกาศไปว่า มี หัวหน้าผู้พิพากษาโลก อยู่ที่จังหวัดสกลนคร พวกเธอคิดว่าบ้านพี่แกอยู่ไหนเอา ผมรู้ครับอยู่ไหนครับ ก็คือคนที่นั่งพูดใช่ไหมครับนั่นแหละบ้านแกอยู่ไหน บ้านแกอยู่ไหน ฮะ บ้านแกอยู่ไหนเอา ตอนนี้แกพักอยู่ที่ไหน ฮะแกพักอยู่ที่ไหนคนนี้ พักอยู่ที่สกลนครใช่ไหม คือถ้าเราจะคุยกันแบบ ฝรั่งก็คุยได้นะ ทางด้านกสทช.นะ เพราะว่า4 ทุ่มเราจะเปลี่ยนชื่อไปตามของบริษัทแมคโครสกลใช่ไหมล่ะนะจำไว้นะ เราบอกว่าใครใครก็ผลิตได้ Facebook ใช่ไหม แต่ตัว F ของผมนะมันไม่เหมือนใคร นะ ทำเพื่อ ธุรกิจอย่างเดียวนะ จำไว้นะทำเพื่อธุรกิจอย่างเดียวจำไว้นะครับ ธุรกิจผมคือธุรกิจการสื่อสารโทรคมนาคม ภายในโลกนี้จำไว้นะเพราะว่าอาจารย์ แต่ละคนก็คือ เรียนหนังสือมาในเล่มเดียวกันก็จริงนะแต่ อาจารย์บางคนไม่เข้าใจลูกศิษย์ นะหรือลูกศิษย์ไม่เคยเห็นเขาเรียกว่าไม่เคยคิด เห็นคุณค่าที่อาจารย์สอนมานะผมก็เลยบอกไอ้ เจ้าพ่อสื่อก็คือ Facebook ก็คือมาร์คซักเคอร์เบิร์กเอาขึ้นมาเลยมิกกี้นั่นแหละ เธออย่าไปอ้างตัวนะลูกนะทำตำหนิไว้อยู่นะ พ่อศักดิ์เตือนแล้วนะอย่าไปอ้างตัวบอกว่า เป็นมาร์คซักเคอร์เบิร์กตัวจริงนะลูกนะ จดไว้ด้วยนะ เพราะว่าผมตัดสินศาลโลกมาแล้วไปวันนี้แหละนะ อยู่ที่สกลนครนะเมื่อคืนเธอใช่ไหม เธอใช่ไหม แล้วก็คนที่ชื่อเล็กอสใช่ไหมจะทำให้โมโหนะ ว่าจะทำให้โมโหนะ โมโหแล้วได้อะไรอ่ะผมถามหน่อย โมโหแล้วได้อะไร ฮะ ผมบอกเพื่อนผมเนี่ยนะบรรดานักเตะทั้งหลายแหล่เนี่ย ภรรเมียเอาคนเดียว จดคนเดียวดีที่สุด จดคนเดียวดีที่สุดนะ อย่าไปจดเยอะ นะถ้าจดเยอะปุ๊บ มันมีหลายอย่างทั้งท่าเตะท่าอะไรบ้างนะ จำไว้นะ แล้วเลิกธุรกิจ แล้วถ้าเลิกธุรกิจฟุตบอลมาปุ๊บ มาทำธุรกิจของทางด้านของวิดิทัศน์ วิดิทัศน์ก็คือเป็นวิดิทัศน์ของตัวเอง แล้วก็ไปเป็นแมวมองนะเนมานะเราได้ดูแล้วนะดูบ้านแบบเนมานะ เวลาไปเวลามาสำหรับผมไปมาไม่ต้องกลัวนะอาจารย์หมอทอนนทบุรีเพิ่นออกประกาศไว้แล้วใช่ไหม นะจำไว้นะอยู่ที่สกลนครนะ